ตอนนี้กำลังที่รถเอาเดินทาเจอกันเสียมเรียบเย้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 โอเควิดีโอวิดีโโอสวัสดีวันนี้ ตอนนี้ครักำลังข oh. ี่รถไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีร่วมกันก็หลายคนเนาะตอนนี้กำลังนั่งรถไปซึ่งรถนึงจะมีอยู่สี่ห้าคนเป็นรวมกันเลยอุ้นที่าที่ทิดาบุ้งทมมาลินเอ๋อมาลินเรายุกุยยุกุยรถไฟเซี่ยงไฮ้มาลินมาลิน มาเรียนได้ขนาดแท็กยูมาเรียนงานอ่มางวินงับกูดังโต๊ถึงมาถายรกางกนนะใช่ตยน้เนาะนี่ก็สั่เฟอร์รโอเคจะจะคอยเก็บพับงามๆไปให้บันทึทีเนาะเดี๋ยวเจอกันทีสุดท้ายด้วยไป ตอนนี้เราก็ถือว่าเดินทางมาถึงเซียมเรียบกันแล้วแต่ว่าเขากำลังไปสองหาที่พักเนาะที่พักของเราซื้อว่าบาร์โฮเลทบูอยู่สายซูเอร์รถกงุงคือกันตอนนี้กำลังสองขาครับซึ่งนัดเจอกันกับบรรดาสมาชิกที่มาวมกัน1ิบสี่สิบห้าคนครับตอนนี้ อยากเจอกันทักทายกันพีโอเคทุกคนตอนนี้เรามาเดินทางมาฮอดจุดที่พักแล้วเนาะเนี่ยข้างหลังอ่สสาสมาชิกของทุกคนมาลุกันเบโยซีห้าคันรถเห็นแล้วถึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิรงที่พัก ครับครับไปทรไปอ,ไปอไปู้ยสารอยน้ำสาลอยน้ำที่พักมีกาางานที่มาด้ยกนทุกคนอยน้ ทุกคนตอนนี้ครับทีว่ามาเบ่งห้องสระของห้องระเจ้ในห้องเราบ้าพระเจ้าว่าโอเคงานเเตียงงาพระเจ้าจะห้องสูรู้งานอในเป็นห้องพักพระเจ้าเนาะอันนี้เ็ห้องน้งนาอีตุเย็นพีตูเย็นว้าวเดืด ตู้เย็นก็ถือว่าโอเคมีไมโครเวฟอันนี้เป็นห้องน้ำเราจะือว,า,อวาโอเคโอเคราคาก็จะประมาณคืนละสิบห้าดอลลาร์ตของบ่แพงมันก็จะอยู่อ่าน,นี้ยเป็น ตอนนี้เขามาสอบหากิจเขา้าหลังจากที่ได้บอลพักรำคาหากิจเขา้ากิจเข้าข้างหลังเป็นซาบูซาบูข้างหลังแต่แต่ว่าก่อนตอนนี้เขาสร้างอาหารไว้แล้วสร้างอาหารไวแ้วแล้วกับทีมงานแต่ว่าจะพามาเบิรงนจิวชัทวิวในในครุ๊ปเคสซึ่เลียบเนาะอ่าซึ่งด้านหลังเนี่ยงามบุกงาม จะจะสังเกตเห็นง่ายว่าประเทศขาเจ้าเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้ในซึ่งเราจะให้พวกต้นไม้เป็นประเทศต้นไม้ต้นยางต้นยางในจะหลาแต่ต้นยางเป็นต้นยางที่ง่ายมีต้นยางง่ายเลยๆหลหคือว่าเบื่อเราเก็เย็นให้เฮาหรื่าสภาพธรรมชาติมันจะเย็นดี Thằng Sáng kết chắc tổn này còn đi này, nhỏ này. Đã tăng lồi Tôi như bàn hầu cho nó Chắc vô nghỉ đó Đây này Thả à nhà Để vô nghỉ Mình sẽ tổn nhàng như ที่เขาจะพาไปเที่ยวใส่นะทต่สับอร่อยชาตมากเลยนะจิ้มเนื้อหนึ่งไทยนี่หรอที่เหม็นดี U S A ที่มันเป็นลายๆแบบเนี้ยอร่อยจริงนะกระทั่าหลังจากที่กินข้าวแล้วเอาก็ข้าพเจ้าก,จก็ได้ออกมาเที่ยวเที่ยวนครวัดนครธมที่มีซื้อหรืหเอเปล่าก็คือนครวัดนคนอาจจะหูในานามของอังกอร์วัดซึ่งก่อนที่จะเข้าไปเฮาก็ต้องได้ซื้อปีซื้อปีเข้า ประมาณราคาซื้อพี่เข้าก็37ดอลลาร์37ดอลลาร์นี้ถ้าตกเป็นเงินบาทก็ประมาณทุกพันพันสองพองร้อยิงกี้กับประมาณดูสี่แสนเนาะสาแส ก็ถือว่ามาอยู่ในละครวัดละครวัดที่คนคเขมรเขาเกิวมาละครตุยมามาเข้าใจเลยครับได้ก็ได้ครับ ดีมากวันนี้ไม่มีสันแบบไม่รอนเอาทุกคนตอนนี้มาฮอดนครวัดละไหมวะนครวัดอ่าตอนนี้เขามาฮอดนครวัดแล้วเจนอยสิพาย่างเข้าไปเบึง้งข้างในว่าจะเป็นอะไรว่าจะยิ่งใหญ่อรังการอะไรเเก็บไปติดตามกันเลยเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นคนครวัดเนาะซึ่งเข้าไปจอดได้มาฮอดแล้วงดงามสมคำสาเลยซึ่ง,งในการมาวันนี้ก็ถือว่าดีแต่ฟ้าบอดแดดภาเป็นใจให้มีของเที่ยวยางออกอย่างเขาอ๋อจะบอกประคับสายข้าจาว่าในช่วงในโควิดมันจะช่วงในโควิดจะมีนักท่องเที่ยวน้อย งูเง่างูเง่าเคยเห um, ็นบางคนอาจจะเคยเห็นแต่อยู่ในเคยเห็นแต่อยู่ในโง่เคยเห็นแต่อยู่ในเบอร์บุ๊กเยเห็นแต่ซื้อตรงมาเบิรงบุ๊กผสมอะไรงูเง่าอีดี เป็นด้านในของนครวัดเสียงทุกร้งโดยหินอีกหนึ่ง งดงามของประสาทหินกวาด างสต่อเอาละเป็นจังได้ทานผู้ชมที่ว่าเมื่อกี้เราได้สมไปแล้วได้เบ่งไปแล้วในขั้นตอนที่หนึงที่เข้ามาในอ,องคอนครวัดเนาะวันนี้จะได้พาเข้าไปเนี่ยละเข้าไปข้างใน เสียงที่อยู่ด้านหลังนี้โอ้ยรุนเต็มที่ว่าจะง,งามสั่มใดข้างหลังเนาะอะไปติดตามกันเลยเลยไปไปโอ้ยนวงามเขางามงามอีหลีผู้ใดที่บนได้มาก็สามารถเบิ้งกยู่ในนี้ก็ได้เนาะหรือว่าอยากมาเบิ้งกันได้ด้ออยู่เซียมเรียบประเทศกัมพูชาหรือว่ากัมพูชี아 ีนเเเาอินนะี่เป็นปภาพภายนอกอ่ะเจมเข้าไปดนข้างในกันเลยอ่าภาพบรรยากาศนครวัด เป็นหุบปานของท่า,ทานตะขาหรือว่าพญานาคึ่งยาวเยียดมปแต่แล้วก็มีบอนที่พุพังก็ถือว่าไปตามยกตามสมัยของเขาเจ้าเนาะคือกับประสาดประสาทหินแต่ละบอนบางบ่อนขจรข้า,จาร,รจะมีการบูรณะสร้างสาขึ้นใหม่บางบอนกัน เทื่ยป่าไปไปตามกะลาเวลาของของเจ้านี่โอ้ชั้นเที่าวงดงามอยีกดีอ๋อเจ้านี่บ่งยุที่ทัดโอ้ทว่า ผดงามอลังการ ท่านผู้ชมตอนนี้เทวะฮาวมาวัดแล้วนี่ก็คือข้างในของนครวัดหรือว่าอังกอร์วัดอ้าวไปยางก็ไปข้างในกันเลยไปตามไปจับเองทายเองกองกันสว่วนาึ้นจอกไปชับดูแลหนะ้าซ่าง

การแก้หแก้สลักของฟันของเจ้าคือว่าพนัง 嗯嗯嗯。 คเอาครับรับนเป็นของงามกองประสานีนมีคนบอกว่าเราจะลเลาะมิดมือสองคนสามมือก็เลาะบุกไฟแม่นิลิเขาไปเจ้ารอมันนี้โดนเติบละ ไอ้บนไดก็ยังมุมัดก็ถือว่างดงามอยู่เลยงดงามมาตเหงตาลเนี่ยเบิ่งลายสลักแกสลักเจาเป็นการแกะสลักที่ด้วยความซีมือปานิษฐ์งดงามสูง เราท่านผสมที่ว่าตอนนี้เราเข้ามาที่ว่ามาจุดใจกลางของนครวัดชื่ว่าเนี่ยตอนนี้ข้าพเจ้าจะพาท่านผสมขึ้นไปเบิงข้างเอดข้างเท่งเนี่ยท่านเท่งซึ่งมีโยนกันซึ่งโยนกันมีโยห่ายอดเนี่ยสูงสูงยอดสูงมีโยนกันห้ายอดอ่ะติดตามเมื่อยทื่ว่าเมื่ออาการยางเบิ่งเบิ่งวนนี้ สูงสูงงถ้าพี่เคยนู้ไม่เคยนะเพราะว่าสูงอะอาจจะเหนือ่อยนุ้เคยนุเ้คเคยขึ้นไปแล้วเคยขึ้นไปแล้วไม่เป็นไรสองกลางสองกลางแล้วใช่เป็นไงเหมือนเหนื่อยไหม ไก่ไกน่นำเที่ยววันนีบ้บริษัทบริมาแท้ๆมาท,ทมาำการ14-15คนบริเมาข้าเจ้าขี้คานย่างค่อยก็เลยกไ,กลได้หาไก่มาส่งผูใดมาเที่ยวนครวัดบูยุญผู้พาเที่ยวและติดต่อภนใดเถอะราคาเป็นกันเอง สูงมุก่กระทางขึ้นด้วยสายอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหลังอ๋อตอนนี้ขึ้นจากข้างหลังนะครับพระสง์ขึ้นทางหลังไปทางหน้าซึ่งเขาเจ้าปิดทางนี่ทางขึ้นอาจจะสั่นเห็นเนาะนี่เป็นทางขึ้นอาจจะสั่นข้าเจ้าปิดภูเขาหายหมดมุมเป็นภูเขาแล้วเป็นประสาทหินง่ญย สันเห็นใหญ่ห้านกงดงาต้องได้มาเบิ่งกัท่านผู้ชมได้ทุกทุกคนต้องได้มาเบิ่งมามาเห็นเกานวัดหรือว่าอังกาวัด

ตอนไหนทานรูขึ้นมาหอดยังบวชหอดสุดเถอะสูงอบงจ้งมเนาะขึ้นลูซสันวันนีขึ้นลูสูงวันนี้นะคุพูดภาษฮอังกด a ไห่ได้ c a คุณพูดกัมพูชีเอา no ได้อ่าตอนนี้ที่ว่ามอห์ข้าวบดละตอนเชงละที่ว่าจะเห็นไปแต่ละมุมโอ้ยนี่ความงามของปราสาททางด้านหลังอ่าเข้ามาข้างในกันเลยไป ให้ข้าพเจ้าสิบ่ไปมุมใดจะละออกไปมุมทางหนให้ก่อนมามาเวบตรงกลางเนาะโอ้นี่จอมสูงสุดลูกที่5ประสาทงามๆสุดยอดเลยยางต่อย่างต่อ นี่เป็นป้องของเราเต็นที่ออกมาแล้วเนาะอ๋อนี่เป็นปูนทางด้านหนาโอ้สุดยอดควางางามงามงามงดงามดีท่านใดที่ยักมาก็เซอร์เดอร์เซอร์เดอรปีหน้าโควิดหายแล้วก็มาพาพ่อพาแม่มาเนาะ โอเคท่านผู้ชมอันที่จริงข้าพเจ้าก็ขึ้นมาหอดจุดนี้แล้วจุดที่จอมประสาห้าลูกข้าพเจ้าวาจะขึ้นไปลูกที่ห้าตัวสุดท้ายทางเจ้าหน้าที่ขา้าวเจ้าวาเนี่ยข้างบนนี่เนาะอ่าที่ปลายมือข้าพเจ้าสีขึ้นไปข้างบนเนี่ยล้วทางเจ้าหน้าที่ข้าวเจว้าวาบอกให้ขึ้นบอกเป็นอย่างเอาขึ้นมาสมนี้ก็ือวาสูงสมดพละจากไหนก็นขอบใจมันยังทางไกด์ผู้นําเที่ยวเอาเทวาคลิปนี้สําหรับนครวัดเอาสมนีกก่อน เราไปข้าพเจ้าจะพาไปเที่ยวชมนครธมวันน,นี้นครธมซึ่งง่ายกว่านครวัดอันนี้อย่างน้อยอยุวสันา์ติดตามกันเลยเพราะอีกช้เวลาเราตอนนี้ก็ถือว่าใกล้จะคำแล้วโอเคไปเจอกันเดียวทางอีกคลิปหน้าก็คือนคอนรธมเนาะช่วนี้บายๆเจอกัน,น,กนมนีเป็นนคนรธมเนอะท้าง,าง้านครธม